เรื่องวิราคะธรรมอะครับพระอาจารย์
อ่า
พอเราทิ้งสังขตะเรียบร้อยแล้ว
อืม
อสังขตะปรากฏขึ้นเนี่ยครับ
อืม
ในส่วนของหกหกอาการนั้นนะครับอาจารย์ที่ต้องทิ้งนิพพานไม่เพลินซึ่งนิพพานต่างๆเนี่ย
อืม ห้า อืม
ถ้าเรา ไม่ทิ้งในส่วนของ นิพพานส่วนนี้ครับจะเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
คืออาจารย์ว่ามันอัตโนมัติเพราะพุทธเจ้าก็ไม่ได้สั่งให้ ไม่ได้ให้เราเดินมรรคไงแต่พุทธเจ้าบอกความเป็นพุทธเจ้าและพระอรหันต์เนี่ยก็จะไม่เพลินในนี้ก็คือเหมือนกับคือพูดเลยว่าไม่เพลินนั่นคือมันมีอยู่แล้ว
เหมือนพอพอไปถึงปุ๊บก็ก็ทิ้งเลย
ใช่ไหม ก็ก็รู้ก็รู้แล้วว่า
เหมือนเป็นรู้รู้ทันทีว่า
คือรู้แล้วว่าหลักการว่าเพลินเนี่ยเป็นปัญหา
ครับ
ดังนั้นเมื่อเมื่อถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยหันมามองนิพพานหรือนิพพานธาตุยาก็อ๋อรู้ละจะไม่เพลิน
โอเคครับเคลียร์ครับอาจารย์
อย่างเงี้ย คือเออ คือไม่ต้องมาเดินมรรคอีกเพราะไม่มีมรรคอะไรจะให้เดินนะอ่า
ครับผม ครับผม เคลียร์ครับผม
เนี่ย อัตโนมัติเลยไงใช่พอรู้รู้หลักการแล้วว่าตัว วิราคะเนี่ยคือ คือสุดยอดแล้วถ้ามีราคะคือความเพลินแม้นิดเดียวเพราะจันทราคะนันทิตัณหาเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันตัวเดียวกันหมดอย่างเงี้ยอ่า นั้น เราก็จับมาพูดราคะตัวเดียวเพื่อให้เชื่อมกับตัววิราคะธรรม ดังนั้นก็ต้องถามว่าใครเป็นคนมีราคะก็คือสัตว์แล้วใครกำลังจะปล่อยราคะก็คือสัตว์ โดยเดินมรรค และหลังจากเดินมรรค เพราะมรรคแปดเป็นยอดของสังขตะ เดินมาที่สุดยอดแล้วเพื่อหลุด พอหลุดแล้วก็คือคนนั้นน่ะวิราคะ คือไม่มีราคะ ดังนั้นผู้ที่ ผู้ที่ทำตรงนี้ก็คือเป็นเป็นผู้ที่มีวิราคะธรรม ในตัวของเขาอย่างเงี้ยอ่า นั้นดังนั้นผู้นี้จึง เป็นผู้ที่ไม่ยึดทั้งสังขตะแล้วก็อสังขตะ ซึ่งตัวเขาเนี่ย ไม่ใช่สังขตะอยู่แล้ว แต่ระบบมันก็มีแค่สอง เท่ากับว่าอสังขตะเนี่ยมันเหมือนมีสองหนึ่ง มันเป็นหนึ่งแต่ก็เหมือนมีสองหนึ่งมันจะอาจจะคล้ายๆกับ เม็ดฝนที่ตกลงในมหาสมุทรซึ่งมหาสมุทรเนี่ยเค็มแต่เม็ดฝนเนี่ยน้ำจืด ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะอ่ามันก็คือสิ่งนั้นที่ที่อยู่ใน ในมหาสมุทร พระอรหันต์ทั้งหลายก็ปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุเป็นอันมาก เปรียบเหมือนฝนที่ตกลงในมหาสมุทรเป็นจำนวนมากเนี่ยแต่นิพพานธาตุก็ไม่เต็ม อย่างนี้อ่า มันก็เลยเหมือนเหมือนมีสองหนึ่งอยู่ในนั้น ดังนั้นภายภายใต้ วิราคะธรรม มันก็เป็นธรรมชาติที่ ไม่เกิดด้วยเหมือนกันเพราะมันไม่ใช่สังขตะ นั่นก็คือปฏิเสธสังขตะทั้งหมด หลุดจากสังขตะ เหลือธรรมชาติที่ไม่เกิดละ อืม อย่างเงี้ย
ขอบคุณครับอาจารย์
อืม
ก็คือสัตว์สัตว์จริงๆแล้วก็คือไอ้สิ่งสิ่งเนี้ยที่มันวิราคะธรรมใช่ไหมครับ
อืม
แต่ว่ามันไม่มีปรากฏการเกิดพระองค์เลยไม่สามารถบัญญัติได้ว่าไอ้สิ่งนี้คือสิ่งอะไร
อืม
แต่พระองค์ก็เลยใช้คำว่ามีอยู่
ใช่ ก็เลยพูดได้แต่ แต่สภาพของธรรมที่ เอ่อ
มันมันวิรา
จางคลายใช่ ธรรมที่จางคลายธรรมที่ปล่อยวาง คลายความกำหนัดคลายความพอใจ ธรรมเนี้ย คลายความพอใจทั้งในสังขตะ แล้วก็อสังขตะ แต่ตัวมันเองมันก็ต้องเป็น คุณสมบัติเดียวกับอสังขตะนั่นแหละถ้าเราดูเนี่ยมันจะเหมือนกับ ที่บุรุษยืนอยู่บนไหล่เขาที่ดูห้วงน้ำใส แต่นั้นบุรุษนั้นเนี่ยก็ต้องยืนอยู่ในอสังขตะ เพราะห้วงน้ำใสก็คือสังขตะ ที่เขาเห็นระบบของสังขตะทั้งหมด เห็นกุ้งหอยปูปลาแหวกว่าย กรวดดิน อ่า ดังนั้นระบบของสังขตะที่ว่ายิ่งใหญ่ กลับจริงๆเหมือนเล็กนิดเดียวถ้าเทียบกับอสังขตะ อืม
ตอนที่กินข้าวกันพวกผมก็นั่งถกกัน
อ่า
ตกลงมันคืออะไรกันแน่
อ่าฮะ
สัตว์ก็คือไม่ใช่วิราคะธรรมแต่ว่ารู้วิราคะธรรม
อืม
อ่าแล้วก็อีกเรื่องที่ถก
ตัวตัวมันนะเป็นวิราคะธรรม คือเพราะก็ไม่รู้จะเรียกอะไร เพราะโอเค ซึ่งวิราคะธรรมเท่ากับมันเชื่อมเชื่อมสองระบบเหมือนกับสุญญตา คำว่าสุญญตาก็ มีทั้งฝั่งสังขตะ แล้วก็อสังขตะ สุญญตาที่ไล่ตั้งแต่ปฐมฌานมายันสัญญาเวทิตและสุญญตาที่เป็นฝั่งอสังขตะก็คือปรมานุตตรสุญญตาก็ว่างเหมือนกัน คือว่างจากฝั่งนี้ ว่างจากสังขตะทั้งหมด อย่างเงี้ยดังนั้นเท่ากับเป็นคำที่เป็นกลางๆที่คลุม ทั้งหมดเลย
เมื่อกี้พอพูดถึงวิราคะธรรมกับวิมุตติญาณทัสนะค่ะพระอาจารย์
อืม
อาการอะไรมันจะต้องเกิดก่อนกันคะหรือว่ามันเหมือนกันคะ
จริงๆก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละ แต่ถ้าจะเกิดก่อนเกิดหลัง ถ้าจะพูดมันมันอยู่ที่ตำแหน่งของการพูด วิราคะธรรมมันพูดคลุมได้หมด เพราะตั้งแต่ เริ่มปล่อยวางอะไรก็ตามตั้งแต่รูปมันก็คือวิราคะธรรมไล่มาเรื่อย มันครอบคลุมมากกว่า แต่ถ้าวิมุตติญาณทัสนะก็คือ จุดที่มันหลุดจากขันธ์ทั้งสี่มาทั้งหมด ตำแหน่งนั้น นั้น วิมุตติญาณทัสนะจะชี้ชัดลงมาที่ มันก็คือวิราคะธรรมที่ชี้ชัดลงมาณจุดที่ ไม่ตั้งอยู่ในขันธ์ทั้งสี่
ถ้าอย่างนี้ก็เหมือนกับว่าคนที่รู้วิมุตติญาณทัสนะตรงนั้นน่ะอาการแบบเนี้ยเขาเขาได้ เกิดวิราคะธรรมเรียบร้อยแล้วแล้วเขาถึงหลุดแล้วเขาถึงเห็นในช่องช่องนี้
อืม เขามีวิราคะธรรมมาจนกระทั่งถึงตัวสุดท้าย คือวิญญาณ ใช่ไหมแล้วเขาก็ สามารถที่จะ ไม่ให้ วิญญาณขันธ์เนี่ยตั้งอยู่ใน สี่ธาตุในวิญญาณฐิติทั้งสี่ได้
อย่างนี้วิราคะธรรมถ้าเทียบกับอริยบุคคลมันก็เป็นวิราคะธรรมวิราคะธรรมวิราคะธรรมได้หมดใช่ไหมคะพระอาจารย์อย่างโสดาบันสกทาคามีอนาคามี
ใช่ ใช่ก็มีวิราคะธรรมแต่ละระดับระดับไปเรื่อยๆ ใช่
อย่างนี้การละสังโยชน์ในแต่ละอริยบุคคลเราก็ถือว่าการละสังโยชน์นั่นก็เป็นวิราคะธรรม
ถูกต้อง
อ๋อ
วิราคะธรรมในคลุมคลุมหมดเลย กว้าง
แต่ถ้าเป็นวิมุตติญาณทัสนะเมื่อไหร่นั่นคือระดับเป็นอรหันต์แล้ว
ใช่ชี้มาที่จุดตรงหลุดทั้งหมด อย่างเงี้ย ใช่ไหม
เคลียร์แล้วครับ
นั่นน่ะอืม
ไม่งั้นกินข้าวอร่อยครับถกกัน
เออ
ก็มีมีเรื่องอุเบกขา
คือใช่คือถ้าเราใช้พระสูตรเนี่ยมันลงตัวได้ไง เพราะพระสูตรเนี่ยจะไม่ขัดแย้งกัน แล้วพอเราใคร่ครวญละเอียดเนี่ยพระสูตรจะเชื่อมกันหมด